บ่แม่นสูสิเลยยะสูสิมา happy วันเกิดหรือสูสิมาสร้างความแตกแยกให้กูดิ
ถ่ายกูทางมาใหม่สวยๆวิว
จ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง
กินเบิดปะน้องบะ
เฮา
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
มาแต่25 ปี
เป่าเป่าอธิษฐานค่ะ
ให้ลำลำรวยๆเด้ออยู่ดีมีแห้ง
ให้อยู่ดีมีแห้งให้ถือแข็งแข็ง
เออ
มีหน้าเป่า
เอ
เย้
ที่แม่แม่
เอาตัดบาทนี่
ตัด
อ้าวลงเคะเบิดแล้ว
เอาพ่อแล้วน้องนุ่งโอ้น้องนุ่งพ่อแล้ว
ต้องอัดอยู่ให้เราตัดเค้กกันอ๋อ
กินบาน
Happy birthday to you.
มาตัดบานตัดยายไปเบิดเลยบานนี่กินบ่กินแต่ยายเป็นพิธีไปคือเขา
ตัด
พิธีแล้วเอ้า
โอ้โห
ยศยกกูซัวกัดสอนขึ้นติละติปะว่าละว่าโลกาซัวนี่เนี่ยเอามา
ไม่เล็กมุมนี้งามงามไม่เล็กอยากได้ถ่ายภาพมุมนี้
ไปหันเอาตัดตัด
สวย
เอาจานไม่ละเอามาฝุ่นของงานเป็นเป่าอยู่ฝุ่น
อันซ่อนให้เราซ่อนอย่างจังไรล่ะ
ได้มาเราตอน
มุมนี้สวย
Ota sinne vähän keskemmälle.
เก็ตกี่กี่เก็ตกี่น้อย
Eikö lautaset? Lautaset keskemmä.
เออนั่นละตัดผ้ากลางกลาง ชีวิตมันจะมีข้างเดียวเออนั่นแหละตุ่มหยังละปวดบัว
อันนี้เด้นุ่นกว่าล่ำให้
อแมนด้าบ่ลูก
น้ำดาเนี่ยอันนี้เก็ตกับบ่มัน
หาบ่เห็น
เนี่ยเด้อเจ้าของบ้าน
โอเคมุมนี้สวยอยากได้มุมนี้
ลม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 พญาเราบ่กิน
Amanda vai?
น้อยไปเบิดโดนนะทุกคน
Onko se sun?
แย่ปาดมองนี่เห็นหนูเนี่ย
เฮ็ดแห้งค่ะ
รอบดึกรอบดึกยำอะไรนี่ยำทะเลยำวุ้นเส้น
รวมมิตรนะคะ
ยำรวมมิตร
กุ๊กมาจากเลียโตนะคะ
ดูหน้ากุ๊กค่ะ
ดูหน้ากุ๊กค่ะ
สวยมาก
ยังไม่เมานะคะสวยมากค่ะ
ดูกุ๊กสวยมาก
ค่ะ
ลงมาลงมา มายำเอาอีหยังวะ
โอ้ย พอแล้วทีนี้
เป็นตาแซ่บ
เป็นตาแซ่บเลย เอาขึ้นทั้งสองเลยนะ มาเลยทีนี้
เอาหัวคนก่อน
กุ๊กมาเองนะคะ สั่งด่วนค่ะ
รอบดึก รอบดึก
รอบดึกนะคะ ไม่เมาไม่กลับ ไม่เมาไม่เลิก
ใครจะกลับกลับบ้าน
ใครจะกลับกลับไปเลย ใครจะไปคลุกหิมะก็ไปเลยนะ <laughs> ไม่ต้องให้ลูกให้เมียยากนะ
เลือกเอาใช่ไหม
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้มางัดเอาใช่ไหม
แซะเลยละ ไม่งัดอย่างเดียวต้องแซะ
บล็อกหิมะไปเลย หน้าร้อนค่อย
แซ่บ
ค่อยคืนชีพ
นัว
ละลายมาเลยแซะเมื่อนั้นแหละ
ปีหน้าร้อนค่อยคืนชีพใช่ไหม ก็จะดีเนาะ โอ้ เสกได้คงจะดีเนาะ
อยากจะเสกใส่กระเป๋าโดเรมอนเหลือเกิน
ดีได้เมาเสาร์อาทิตย์ก็ยังทำงานได้ เมาไปเถอะก็นอน เอาลูกชิม เร็วๆ เข้า
ถ้ามันซันด้าไม่กินเลย
ซันด้าไม่กินนะ
กินไหมลูก
ซันด้ากินเผ็ดไม่ได้
ไม่เห็นกินข้าวกินอะไรเลย ยอดมาก จบ มา เราก็นั่งถาดกันทีนี้
กะละมังใหญ่เลยค่ะ ป๊าด แม่ครัวคืองามจังวะ แม่ครัวสวยมาก โอเคค่ะ